สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้วนะครับอ่าวันนี้นะครับผมก็ มาแกะกล่องนะครับรีวิวนะครับ เป็นสินค้ามือสองนะครับ วันนี้นะครับ อันนี้เป็นจอคอมพิวเตอร์นะครับ จอคอมพิวเตอร์มือสองนะครับ อาพอดีของเก่ามันจอมันเสื่อมนะครับ ผมก็เลย ค้นหาดูในแอป Shopee นะครับ ก็ ก็เป็นราคาประหยัดนะครับ เพราะว่า เน้นประหยัดนะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ ตัวนี้เป็นมือสองนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะ มีอะไรเสียหายไหมนะครับ หรือว่าไม่เสียหายนะครับ อ่านี่ครับแพ็กเกจมาดีนะครับนี่ครับ เป็นอ่าจอ LCD นะครับ ธรรมดานะครับตัวนี้นะครับ เป็นจอ LCD อ่ามันไม่ใช่ LED นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นฐานนะครับนี่ครับตัวนี้ก็เป็นฐานมันนะครับ ตัวนี้นะครับขนาดจอนะครับสิบเจ็ดนิ้วนะครับอ่าขนาดจอสิบเจ็ดนิ้วนะครับ ตัวนี้อ่าผมได้มานะครับ เป็นของอ่า Philips นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของ Philips นะครับอ่าร้านเขาก็อาจะค้าแบบมาให้นะครับค้าแบบค้ารุ่นมาให้นะครับ แต่ว่าเป็นขนาดอ่าจอสิบเจ็ดนิ้วเหมือนกันหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็แพ็กเกจมาอย่างดีนะครับ เดี๋ยวจะไปทดสอบนะครับว่า ใช้งานได้ไหมนะครับ นี่ครับดูสภาพนะครับ ก็สภาพเอี่ยมอยู่นะครับ นี่ครับ อ่าก็ไม่ค่อยมีริ้วรอยเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ สภาพสวยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีอ่าสองพอร์ตนะครับ นี่ครับ มีพอร์ต วี จี เอ นะครับ แล้วก็พอร์ต ดี วี ไอ นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า มีสองพอร์ตนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีสายไฟมาให้นะครับ สาย เอ ซี นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ราคานะครับ ผมสั่งมานะครับ ราคาแค่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ราคาขายแค่สามร้อยห้าสิบนะครับ แต่ว่ามันมีค่าขนส่งนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำหนักนะครับ มีขนาดความกว้างนะครับ มีวอลุ่มนะครับ กว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ ก็มีก็รวมๆแล้วนะครับ ก็ประมาณสี่ร้อยต้นๆนะครับ ก็ประมาณสี่ร้อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะทิ้งลิงก์ของสินค้าไว้ให้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มองหาจอคอมพิวเตอร์นะครับมือสองนะครับ ผมก็ แนะนำนะครับว่าให้ไป ดูได้ที่ร้านนี้นะครับก็น่าจะเหลือไม่กี่จอแล้วนะครับ ก็ลองเข้าไป ดูได้นะครับ เจ้าของร้านก็ พูดคุยตอบแชทดีนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปลองดูนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนอที่ว่าต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าภาพจะปกติไหมนะครับ สักครู่นะครับเพื่อนๆหลังจากที่ทดสอบนะครับต่อสายไฟดูนะครับ
อ่านี่ครับ
สายจอดูนะครับ นี่ครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ สีสันสวยงามนะครับ นี่ครับ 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 เหมือนกันนะครับกับฝั่งจอทีวีนะครับ สีสันสดใสเหมือนกับจอคอมเลยนะครับ นี่ครับ ราคาถูกมากนะครับ นี่ครับ ใช้บริการอีกแน่นอนเลยครับ ร้าน บริการดีนะครับ แพ็กเกจดีนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาเป็นมิตรกับเงินในกระเป๋านะครับ นี่ครับ เพื่อนๆคนไหนมองหานะครับ จอคอมพิวเตอร์นะครับลองเข้าไปกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปดูนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ นี่ครับ ได้ของยี่ห้อ Philips ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดวิดีโอดูนะครับ นี่ครับ สักครู่นะครับ โหลดนิดนึงนะครับ ก็ทดสอบดูนะครับว่าใช้งานได้ไหมนะครับ ก็ลองเปิด YouTube ดูนะครับว่าภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่โอเคนะครับ ผมพอใจมากเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ อ่า นี่ครับ ชัดเจนนะครับสีสันสดใสนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงนะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าพอเป็นแนวทางในการ สั่งซื้อนะครับ สินค้า จากแอป Shopee นะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาจอคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เข้าไปกดสั่งเข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ